สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมบ้านนะคะ มาทำงาน อันนี้ห้องซักเสื้อผ้าค่ะ ฉันเองไปดูพี่เพียวทำงานน้องเพียวทำงาน
Almost done with number one. He's supposed to call me back, set an appointment.
โอเค Master bedroom จ๊ะเอ ห้องนี้เป็น master bedroom ห้องน้ำนะคะ แบบเนี้ยขายดีมากค่ะ บ้านตัวอย่างที่นี่ขายดีดี ชอบเอ่อ <laughs> นี่ก็ห้องเสื้อผ้า closet closet ใหญ่นะ อันนี้ก็ under เวลาเรา เวลา storm มาใช่ไหม ทอร์เนโดมาเราก็ไปแอบใต้ตรงเนี้ย ตู้เสื้อผ้า นี่ก็ห้องเอ่อห้องเก็บผ้าขนหนู ที่บ้านเราไม่ไม่มีนะ นี่ก็ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเล็กๆ สนามสนามหญ้าใหญ่อยู่นะ อยากไปเดินเล่นข้างนอกแดดดีนะเนี่ย พาไปดูข้างบนนะคะ นานาจะรีวิวสักหน่อย ข้างบน นี่ก็ห้อง ห้องเก็บ ผ้าขนหนู เก็บผ้าปูที่นอน ตรงนี้บางคน ลูกค้าเราก็จะทำเป็นบาร์เนาะ เป็นที่วางแก้วไวน์แล้วก็ตู้เย็นข้างล่างแล้วแต่ แล้วแต่ละคน อันนี้ก็ game room นะคะ อันนี้ก็ media room ห้องนอนเอ้ยห้องทีวี อยากได้สักหลังสนใจติดต่อได้นะคะ ตอนนี้เรามีอยู่สามหมู่บ้าน location มีอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ด ออฟฟิศนะคะตอนนี้ แต่ของเรามีสามหมู่บ้าน ที่ขายอยู่ตอนนี้นะ นี่ห้องข้างบนนะคะ ห้องนี้ก็มีห้องน้ำส่วนตัว รับแขกเวลาแขกมาก็มี นี่ฝั่งอันนู้นฝั่งอันนู้นสมัยก่อนก็เป็นบ้านตัวอย่างสองหลังติดกัน ทีนี้เราขายแล้วก็มา มาปลูกฝั่งนี้ ซึ่งหมู่บ้านนี้มัน ไม่ได้จอยกับบริษัทอื่นเลยนะคะ ของบริษัทเราคนเดียว ดูดอกไม้กำลังเหลืองสวยมากเลย เอ่อสมัยก่อน เราจะมีจอยกับ กับบริษัทอื่นเนาะซื้อที่รวมๆกัน ล็อกใครล็อกมันถ้าเป็นบ้านเราเขาก็จะเรียก หมู่บ้านจัดสรรอะไรอย่างนี้ปะ ไม่แน่ใจในข้างล่างดูกว้างนะ คือ บ้านที่เนี่ย ดูจากข้างนอก ไม่ค่อยเลิศเลอ perfect เท่าไหร่นะ แต่เข้ามาข้างในนี่ก็จะเป็นสัดเป็นส่วนไม่เหมือนไม่เหมือนบ้านที่เมืองไทยเรา บ้านเมืองไทยดูข้างนอกหรูมาก เข้าข้างในแคบแคบ อันนี้ข้างข้างบนจะมีอยู่สองสองห้องนอน อันนี้ห้องน้ำรวม Jack and Jill นะคะ นี่ก็เป็นห้อง ข้างบนมีสองห้อง ดูต้นไม้กำลัง กำลังเปลี่ยนสี อันฝั่งอันนู้นกับบ้านตัวอย่างค่ะ นั่นก็ด้านบ้านตัวอย่างเหมือนกัน คนละ คนละแบบ ห้องน้ำ ห้องรวม โอเคนะจ๊ะ ขอสัก โอเคนะ เดี๋ยวใครอยากได้ ใครอยากดูแบบแบบไหน มีหลายแบบมาก เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะพาไปอีกหลังหนึ่งของอีกฝั่งโน้นนะคะ ราคาจากสิบนาที อันนี้ห้องกับข้าว dining room โอเคนะคะ เดี๋ยวไปขอถักหมวกต่อ เอาหมวกมาถักด้วยแก้เซ็ง